ถ้าคุณกำลังมองหาชูชีพ อัดแก๊สชูชีพสำเร็จรูปที่กระตุกแค่ทีเดียวแล้วใช้งานได้เลย ไม่เกะกะ ใส่สบายน้ำหนักเบา ไม่มีเบียดเสียดใดๆทั้งสิ้นดูดิ ไม่เกะกะ ไม่มีคำว่าเกะกะนี่แน่นไหมแน่นไหมดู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 เอามาดูกัน นี่ ตัวนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับนะ ยี่ห้อเจส BASARO นี่ครับ ใช่ไหม JS Jazz BASARO นะครับนี่นะ ตัวนี้เป็นงานที่ขายอยู่ในญี่ปุ่นนะครับ ราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ 4,900 เยนก็ประมาณพันหน่อยๆนะพันกว่าบาทประมาณนี้แล้วแต่ค่าเงินนะครับนะสายปรับได้ปกตินะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะเป็นพลังงานทางเลือกวิธีใช้งานเราก็แค่กระตุกตรงนี้ครับ ปึ้ง แล้วแก๊สก็จะพองออกมาครอบตัวเราแบบในรูปเลยนะครับนะแถบตรงนี้เป็นสะท้อนแสงนะครับ เป็นสะท้อนแสงเนาะให้เห็นเด่นชัดว่าเวลาเราตกปลาอยู่เนี่ย เราก็จะไว้ข้างหลังถ้าอยู่ที่มันมืดแล้วมีใครฉายไฟเข้ามาอย่างเงี้ย มันก็จะสะท้อนแสงนะครับ แล้วมาดูตัวด้านในกันนี่ พอดึงแล้วมันก็จะระเบิดออกมาแบบนี้นะ มันก็จะระเบิดออกมาเป็นห่วงแบบนี้นะทุกคนนี่ครับ สภาพดีนะ นี่นะไอ้นี่เป็นแถบเรืองแสงเวลาแบบถ้าเราจมอยู่เขาจะสะท้อนแสงมันจะส่องมาเห็นนะครับ พอมาหาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับ อันนี้มันก็จะมีหลุดบ้างเล็กน้อยเนาะแล้วก็มีตัวเป่าลมเวลาลมหมดนะครับ เราสามารถใช้ปากเป่าได้ แล้วก็มีนี่ครับนกหวีด ดังนะครับนะ ตัวนี้ใช้ปากเป่าได้เนาะ แล้วก็มาดูชุดแก๊สครับนี่ชุดแก๊สนี่คือยังไม่ได้ใช้งานนะ ถ้าใช้งานแล้วดึงตัวนี้มันจะออกไปนะครับ นะ มันสามารถนี่ถอดออกมาให้ดู นี่ครับเห็นไหมแก๊สยังไม่ได้ใช้งานนะ ยังไม่ได้เจาะนะครับ เพราะเวลาเราดึงกระตุกเนี่ยปึ้ง เข็มตัวนี้มันก็จะเจาะเข้าไปที่ตัวแก๊สตัวนี้ครับ ก็คือใช้งานได้เลยนะ แต่ไม่รั่วหรอกรับประกันให้มันไม่มีรั่วนะครับ เพราะว่ามันเป็นของมือสองยังไม่ได้ใช้งานแก๊สเกินก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับนะ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ นี่ เวลาใส่นะครับ ก็แค่หมุนนี่เข้าไปแบบนี้ หมุนให้แน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็พับพับพับยัดมันกลับเข้าไปในนี้เดี๋ยวน้าเบียร์พับไว้ให้เนาะนะครับ เอาไปเลยที่ 490 บาท ราคานี้รวมส่งเรียบร้อยแล้วจ้ะ บอกเลยใครหาอยู่นะน้ำหนักเบา ดีกว่างานจีนเยอะ บอกเลยการันตีให้นะครับ นี่แบรนด์ด้วยนะ ได้ของแบรนด์ด้วยนะครับนะพร้อมใช้งานครับผม